ทีนี้คุณผู้ชมครับฝนตกถนนลื่นนะฮะแล้วก็รวมไปถึงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณผู้ชมบางวันเนี่ยอากาศร้อนครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็ฝนตกนะฮะบางทีช่วงหัวรุ่งตอนเช้าเนี่ยใช้คำว่าช่วงก่อนจะหกโมงนะครับมันก็มีเรื่องของสภาพอากาศที่บางทีมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนไปดวงอาทิตย์บางทีมันก็ขึ้นช้าลงหน่อยขึ้นช้าหน่อยหรือว่าแสงเนี่ยมันก็โดนหมอกบดบังสายตาทัศนวิสัยเนี่ยมันก็เห็นลดน้อยลงเพราะฉะนั้นขับขี่รถนะครับในช่วงเช้าๆมืดเนี่ยยังไงระมัดระวังอันตรายกันหน่อยก็ดีครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับเมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกาคุณผู้ชมครับเกิดเหตุอดีตสจประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับขับรถปาเจโร่แล้วก็วูบหลับนะฮะชนแบริเออร์พลิกคว่ำเสียชีวิตเลยขณะที่สจเนี่ยอดีตสจนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปหาหมอด้านภรรยาเองก็คาดการณ์นะฮะว่าสามีของเธอเนี่ยอาจจะมีอาการ
ครับ
เรียกว่าผ่อนอ่อนเพลียนะฮะจากการขับรถทางไกลแล้วก็ทัศนวิสัยในตอนเช้าอย่างที่บอกกันนะฮะในตอนนี้ที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีฝนตกด้วยยังไงระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยละกันนะครับ ติดตามข่าวนี้กันหน่อยเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่เลยนะฮะคือเมื่อก่อนนี้หกโมงเช้าเนี่ยดูแล้วฟ้ามันดูสว่างนะแต่สมัยนี้หกโมงคุณผู้ชมครับดูสิมันยังมีความมืดครึ้ม
ครับ
แล้วก็ดูมีแสงไฟจากเรื่องของข้างทางอะนะฮะบางทีมันก็ทำให้จ้าจน เนี่ย เราเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ยากเหมือนกันนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ตรงบริเวณกลับรถตรงสะพานหรือเปล่าอ่ะหกโมงเช้าเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมพันตำรวจโทบุญช่วยร่วมสมัครสารวัตรสอบสวนสน.บางมดนะครับรับแจ้งเหตุรถชนแบริเออร์พลิกคว่ำนี้แหละมีผู้เสียชีวิตนะฮะบริเวณถนนพระรามสองขาเข้าช่องทางด่วนหน้าปากซอยสามสิบสองแขวงบางมดนะครับจึงได้มีการตรวจสอบนะฮะก็มีทั้งอาสาสมัครกู้ภัยด้วย
โอ้โฮ คันใหญ่มาก
อืม
ๆ อันนี้เป็นจังหวะที่พลิกนะครับแล้วก็รถเนี่ยเละเลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงหน้า เพราะว่าชนเข้ากับ
อืม
แบริเออร์
ถูกต้อง
ก็น่าจะค่อนข้างเต็มเหนี่ยวอยู่เหมือนกัน
ครับ
นี่ขนาดว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าสมรรถนะแบบดี แล้วก็แข็งแกร่งพอสมควร
ใช่ไหมคุณอืม
เพราะว่ารถใหญ่นี่นะครับคุณผู้ชม
คุณปาเจโร่สปอร์ตนี่คือหนักมากนะเอาจริงๆผมเคยขับแล้วแบบว่าโอ้โหมีความเกาะถนนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวคือที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละเป็นถนนสี่เลนนะครับก็กู้ภัยเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนอย่างที่เห็นนะครับก็เจอรถมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะฮะสีดำแผ่นป้ายทะเบียนคือประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่แหละก็เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุเลยนะก็คือชนกับแบริเออร์คอนกรีตข้างทางจนรถก็พลิกคว่ำล้อทั้งสี่ข้างชี้ฟ้านะครับคือเหตุการณ์นี้นะครับผู้เสียชีวิตคาเบาะคนขับหนึ่งรายนั่นก็คือนายประกิตตินะครับอายุห้าสิบห้าปี
ครับ
ซึ่งเป็นอดีตสาธารณสุขนะฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ยังเป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยเบื้องต้นจึงมอบร่างให้กับแพทย์นิติเวชนะครับไปดำเนินการผ่าชันสูตรนะฮะหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งสอบสวนไปยังภรรยานะครับคือนางสุนันทาอายุห้าสิบสองปีซึ่งจริงๆเนี่ยเธอก็นั่งรถมาด้วยนะข้างๆกันโอ้โหเธอก็รอดมาได้
น่าจะเป็นคนเมื่อสักครู่นี้
อืมอืม
นะครับเนี่ยฮะที่กำลังนั่งโทรศัพท์ก็คงจะมีการพูดคุย
แหมคุณ ใจสลายนะอืม
ถูกต้องนะฮะนี่นะฮะก็คือนั่งอยู่ข้างๆศพของสามี สามีของเธอก็คือเกิดอาการวูบก็เลยมาชนแบริเออร์ดังกล่าว
ครับ ใช่ใช่ใช่ซึ่งคุณสุนันทานะครับซึ่งเป็นภรรยาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยกำลังจะเดินทางไปพบแพทย์นะครับตามนัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ขับรถพาตนมาจากทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็มุ่งหน้าไปขึ้นทางด่วนพระรามสองคือตามนัดเนี่ยช่วงเช้าแหละเอาจริงๆถ้ามาจากสมุทรสาครเนี่ยน่าจะมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีห้าเนาะก็อาจจะต้องตื่นเช้าเพราะบางทีนัดแพทย์แต่คุณผู้สูงอายุนะมากันเช้าๆเลย
เป็นโรงพยาบาลรัฐด้วยใช่ไหมฮะรามาใช่ไหมฮะก็ต้องเผื่อเวลาแล้วก็เป็นช่วงเช้าคือหลายคนก็ยังคงเริ่มทยอยเดินทางออกมาทำงานตามปกตินะฮะยิ่งหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยฮะรถก็เริ่มที่จะหนาแน่นมากขึ้น
อื ม ใช่ ถูกต้อง ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะดูภาพตอนที่ขึ้นสะพานอีกรอบอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะมันเป็นช่วงจังหวะที่อย่างที่ผมบอกจริงๆ
อ๋อวูบแล้วก็ชนไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือฟ้ามันก็มืดมนมืดครึ้มอ่ะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี่หกโมงเช้านี่คือแดดจ้าแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบอืม
อาจจะเข้าหน้าหนาวด้วย
ครึ้มๆเนี่ยเนี่ยข้างล่างเห็นไหมฮะ
ครับ
อืม
อ่า
นั่นนั่นนั่นข้างล่างนะฮะก็คือไฟกระพริบเลยทีนี้ตนก็บอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ก็เลยรอดมาได้ส่วนผู้ตายเนี่ยปกตินะฮะก็เป็นคนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเช่นกันแต่จู่ๆนะฮะก็ตื่นตกใจนะครับเมื่อรู้สึกว่ารถกระแทกจากทางด้านซ้ายแรงจนถลายแล้วก็พลิกคว่ำตอนนั้นพอรู้สึกนะฮะรวบรวมสติได้ก็พบว่านายประกิติเนี่ยหมดสติไปแล้วจนมีอาสาสมัครกู้ภัยนะครับมาช่วยนำตนแล้วก็ร่างของสามีออกจากตัวรถซึ่งตอนแรกตนก็เชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะเกิดอาการอ่อนเพลียนะฮะจากการขับรถทางไกลแล้วก็วูบหลับนั่นเองนะครับซึ่งจริงเธอก็ยืนยันนะฮะว่าก็ยังคงคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ด้วยนะฮะด้านพนักงานสอบสวนก็ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับบนถนนพระรามสองขาเข้าพบภาพรถผู้ตายเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ขับแบบส่ายไปส่ายมาคล้ายกำลังหลับในเนี่ยโปรดิวเซอร์บอกในหูฟังเหมือนกันนะฮะว่ามันจะมีไฟกระพริบกระพริบก่อนนั่นคือตอนแรกเนี่ยเปิดไฟกระพริบแล้วนะคือเหมือนรู้ตัวแล้วแหละว่าจะไม่ไหวอะไรประมาณนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นก็นี่แหละอย่างที่เห็นวูบหมดสติแล้วก็ชนไปกับขอบ
ครับ
barrier เลยทีเดียวนะฮะก็เลยพลิกคว่ำนะครับแต่จริงๆแล้วก็เธอบอกว่าสามีเธอเนี่ยตั้งใจนะฮะเปิดไฟกระพริบคือไฟฉุกเฉินเอาไว้แล้วก็วินาทีสุดท้ายของชีวิตก็คือพยายามเบรกรถให้หยุดให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเธอเข้าใจเลยในจิตใจของสามีเธอเพราะว่าต้องการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับคนข้างๆด้วย
อืม
คือถ้าจะเป็นอะไรไปเนี่ยก็ขอเป็นแค่คนเดียวโอ้โห
ครับ
สุดยอดจริงๆหลังจากนี้ก็จะมีการชันสูตรนะฮะแล้วจะให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปขอแสดงความเสียใจด้วยละกันนะครับผมเองก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองฮะ
ครับ